นกน้อยพลอยบินมาเดียวดาย ที่เพียงไม่วายระวังระวังยังมอง
คนสนิทคงคิดรอ ต้องไรไม่ต้องไปต่ออีกแล้ว
ไม่ทัน
บาปกรรมคงมีต้องโทษกันคง
คนเป็นคนจะจนหรือมี รายดีคงมีหวังอยู่ อย่าประมาทผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้มวลเหตุ ทำความดีให้จิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะส่งความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ประกาศสำนักพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามเมตาธิราช บรมนาถบพิตร สวรรคต ถึงวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:52 น.เสด็จสวรรคต ณ โรงพยาบาลศิริราช
โอ้ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรร ลัย น้ำตาหลั่งใจพังสลายแผ่นดินร้องไห้ ใจ จะขาดแล้ว โอ้ ทูลกระหม่อมพ่อ ลูกจะขอ เดินตามแนว น้ำตาร่วงพ่อหลวงจากแล้ว ดังดวงแก้วสู่แล้วสวรรคาลัย
วัน 13 ตุลามาบรรจบ ทั้งพิภพพระสุธาแสนกำสวน ดังฟ้าฟาดลงมาดังคร่ำครวญ ช่างแสนหวนโศกาสุดฤทัย พระบิดรสยามจากไปแล้ว ดังดวงแก้วแสงเทียนแฉไข น้ำตาท่วมทั่วราชสุดอาลัย เสด็จในสวงสวรรค์นิรันดร
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง กี่น้ำหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีลูกไต ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
สายลมของพ่อยังเสื่อม อาบเหงื่อต่างน้ำ นำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่ พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงใด ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ว้าว
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง